ทุเรียนนะคะ พอดีเมื่อสักครู่ไปศึกษาข้อมูลใน YouTube มานะคะ ลักษณะนี้คือ เขาถอดยอดเองไม่ได้นะคะ ยอดจะโผล่ละ อันนี้ถือว่าช้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้นมัน จะงอนะคะ ฉะนั้นเราช่วยเลยค่ะ ช่วยยังไง เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนละกัน ถอดยอดเขาสอนมา ถ้าลักษณะนี้ถอดแบบนี้เลย อันนี้คือแขน อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ตรงส่วนเนี้ย นี่ นี่นะคะ ส่วนนี้ไม่ใช่ไม่ ตอนแรกเข้าใจว่าตรงนี้เป็นยอดไง เลยไม่กล้าแตะต้อง จริงๆการถอดยอด เรียกตรงนี้เป็นแขน การถอดยอดช่วยการถอดยอดจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกอยู่ลักษณะแบบนี้ นะคะ ให้เราหักอย่างนี้เลยนะคะ ยอดก็มีแค่นี้นะคะ ตรงนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นยอดด้วยไงนึกว่ามียอด ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแขนนะคะ วันนี้ถือว่า ถอดยอดช้าไปหน่อยนะคะ ตอนแรกจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ ให้เราหักลงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าตรงนี้นะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าตรงนี้เป็นยอด <laughs> นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นี่ ตรงนี้อย่าเอาไว้ในนี้นะคะ เพราะว่าบางทีมันจะเกิดเชื้อรานะคะ ทุเรียนนี่จะเป็นอะไรที่ เกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลนะคะ เราไปดูถอดนี่การถอดยอดแล้วนะคะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ อันนี้ นี่ ถอดยอดของเขานะคะ เราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะคะ ถ้าเขาถอดยอดไม่ได้ นี่ตัวร้ายเลยนะคะ คือตัวนี้แหละหอยนะคะ ทำยังไงกับมันดีเนี่ยหอยเนี่ย หอยนี่คือตัวร้ายเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักถ้าเราไม่ออกมันจะกัดกินตรงนี้แหละเนี่ย ไม่ได้กัดกินนะมันกัดเล่นเลยอะนะคะ นี่นะคะตัวนี้ คิดว่าคงถอดยอดเองไม่ได้ ถ้าลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าลักษณะนี้ถอดได้เลยนะคะ ถ้าการถอดยอดต้องจับสองมือนะคะ เดี๋ยวจะ ต้องจับสองมือ หักขึ้นแบบนี้ นี่ นะคะ มันจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ถ้าเห็นเป็นแขนออกมาอย่างนี้นะคะ หักได้เลย นะคะ หักได้เลย ในส่วนยอดของมันคือตรงไหน ตรงกลางตรงนี้ นี่ตรงนี้คือตรงนี้คือเนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแขนเนี่ยแขน ไม่ใช่ยอดนะ เป็นแขน ยอดคืออยู่ตรงกลางนะคะ สามารถหักได้เลยนะคะ นี่หักออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้บางครั้งเราก็ต้องศึกษาใน YouTube นะคะ เพื่อมาเรียนรู้แล้วพัฒนานะคะ ปีนี้ได้แค่นี้ปีหน้าก็จะเพาะไปเรื่อยๆนะคะ อนาคตอาจจะต้องเพาะเมล็ดทุเรียนขายก็ อาจจะเป็นรายได้ในอนาคตนะคะ แต่ปีนี้ ก็อยากจะเพาะไว้แล้วก็อยากจะปลูก ไว้ก่อนนะคะ อนาคตข้างหน้าอาจจะเพาะ เมล็ดทุเรียนขายก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ค่ะ เช้านี้การเรียนรู้ของครูวุ่นก็คือนี่ อันนี้ เมล็ด เงาะนะคะ กินเสร็จก็เสียบไว้นะคะ ก็ลำต้นก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ อันนี้ต้นนี้ของน้องขอบคุณนะคะ เสียบไว้นานแล้วเพิ่งแยกเสร็จ แยกใส่กระถางให้ นะคะ ตอนแรกไปเสียบไว้กับต้นส้มโอนะคะ นี่ของน้องขอบคุณนี่ของน้องขอบคุณ ของน้องขอบคุณ น้องขอบคุณ ก็ชื่นชอบใน เรื่องนี้ด้วยเขาก็จะตื่นเต้นนะคะ วันไหนถ้าเขาเห็นการงอกของทุเรียนก็จะรีบมาบอกแม่แม่แม่เริ่มโตแล้วเริ่มอะไรเงี้ยเขาก็มีความสุข เราเห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยอย่างน้อยคือการเรียนรู้ทักษะชีวิตนะคะ มันจะเป็นอาชีพของเขาได้ในอนาคตนะคะ อันต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ถอดยอดให้เมื่อสักครู่ นะคะ นี่ก็เกิดความรู้ใหม่ๆแบบอันนี้ถอดยอดเองเนี่ย ถอดยอดเอง เช้านี้นะคะ <laughs> ก็กาแฟ แล้วก็นั่งมองผลผลิตของตัวเองนะคะ กาแฟสักแก้วนะคะ ความสุขนะคะ ค้นหาความสุขค่ะ อันไหนที่เป็นความสุข นะคะ ความสุขของเราสร้างได้นะคะ ความสุขนั่งมองต้นทุเรียนไป ต้นเงาะต้นอะโวคาโด นี่มะนาวที่ นี่มะนาวยังไม่ได้ไปปลูกเลย อันนี้มะขามเทศพันเตี้ย ถอนทิ้งก็เสียดายก็เลยเอามาลวกๆทำเป็นอะไรนะเรียกว่าอะไร บอนไซ จะทำเป็นบอนไซมะขามเทศ นี่ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย มะนาว ดอกชวนชมต้นอะโวคาโดต้นใหญ่ละส้มโอ ส้มโอเยอะมากเลย มะปรางยงชิด4ต้นนะคะอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่ ตายเลยนะคะ ตาย ตอนช่วงนั้นรดน้ำไม่ค่อยได้รดน้ำตายไป1ต้น ต้น350เสียดายมากเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มมาสนใจและมาดูแล นะคะ ก็เดี๋ยว คงต้องไปซื้อตะกร้าอันใหญ่ๆแยกใส่กระถางแล้วก็ใส่อันต้นอย่างที่ต้นใหญ่ๆเงี้ยก็จะใส่ตะกร้าใหญ่นะคะเอาเลี้ยงไว้ที่บ้านก่อน ถ้าเราไปปลูกที่สวนเลยเราไม่ค่อยมีเวลาจะไปรดน้ำนะคะมันอาจจะทำให้ตายได้เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็ปลูกใส่กระถาง ใหญ่ๆก่อนนะคะเมื่อต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่เรา เอาไปลงดินก็ยังได้นะคะ ถ้าต้นเล็กก็ไปลงไว้ก็อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ค่อยได้ไปดูแลก็มันตาย